ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับพบกับผมใน People P Melon ซึ่ง ข่าวดีนะ ดูที่ขวาล่างครับ ผมใช้แอปเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ในการโหลด mod เว้ยอืม ผมใช้ไอสิ่งนี้ในการโหลด mod อันนี้คือผมมาบอก แค่นี้นะก่อนที่จะไปดูกันในซีรีส์ ไม่ใช่อ่ะเมลอน เมลอน บี เอ็ก อี นะ แต่มันจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ นั่นคือซีรีส์ที่ชื่อว่า อะไรนะกูลืม โอ้ยบักปอบ โอ้ย ลืมเลยชิบหาย อืม แป๊บหนึ่ง ขอนึกชื่อซีรีส์ก่อนกูลืมไอชิบหาย ซีรีส์หมอกที่ปิดบังตาทุกคนนะครับซึ่ง ผมได้ความช่วยเหลือมาจากไอแอปที่นี่เนี่ย Paymod เนี่ย อืมเนี่ยดู ผมได้ความช่วยเหลือจากมันมา ไปดูคลิปจริงกันเลย สวัสดีครับฟู ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะว่ามันจะมีอ่อมตัวหนึ่งที่ผมเอาให้มันเข้ามานะ กูขอแม่งเข้ามาหน่อยเถอะ ไอตัวนี้นะอืม Speaker Speaker สีขาว อืมเอาง่ายๆกูเรียกแบบนั้นไม่ก็สกิป Speaker เอ่อวอยโอเคไปดูคลิปจริงกันเลย อีกอย่างนะผมก็ขอเพิ่มอีกสองตัวแล้วกันไอ้คาเมล่าตัวนี้กับ Speaker ตัวนี้นะ ซึ่งผมขอเพิ่มอีกสองตัวนี้แค่นั้นจบ เพิ่มแค่นี้นะ ไปเริ่มซีรีส์จริงกันเลยอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเผ่าทีวีด้วย โปรดทราบว่าตอนนี้ ฝั่งทางหน้าฐานทัพเคลียร์เรียบร้อย ฉันว่าแกหาคู่ต่อสู้ผิดไปแล้วนะ เจ้าทึมเอ้ยโอ้ชิตแม่งมึงมาแบบนี้เลยเหรอ เจอแน่ แกหาเป้าหมายผิดแล้วแหละ บ้าเอ้ยทำอะไรมันไม่ได้เลย อย่าบอกนะว่ามันจะใช้ปืนนั่น อืม เฮ้ออ่ะอ่ะมันต้องแบบแน่แซ่ เฮ้ออ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้อ ดูสิ ว่าเป็นยังไงมา ใครสะกิดเนี่ย หืม ใครสะกิด อืม แกอย่าหวังนะว่าแกจะฆ่า ฆ่าจิมมี่ได้ จิมมี่โรบอทได้นะฮะ มาสู้กับฉันตัวต่อตัวทำไม อืมไอ้เจ้าด็อกเตอร์ มาสู้กับฉันตัวต่อตัวเถอะ แกยังไงก็ไม่รอดหรอก แกไม่รอดอย่างแน่นอน เอฟเฟกต์กูโคตรกาวเลยชิบหาย พากเสียงปากกูเอง มาเลย ฉันเรียก พี่กับกูมาแล้วเว้ยมึงไม่รอดแน่ฮ่าฮ่าฮ่า อืมไม่รอดอย่างนั้นเหรอ ก็มาดิแน่จริงก็มาดิ อืม มา โอ้โอ้ไอ้บ้าเอ้ยไอ้นั่นไอ้ scientist ไอ้เวทเอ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  ทำแสบมาก เลยนะ แกน่ะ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  เออเออเออ เออเออไอ้บ้าเอ้ย เปิดปืน หยิบปืนมาต่อแบบเดิม ไม่ยังไงก็เถอะ